รถมือสองเชื่อแม่มาบอกความคุ้มค่าคุ้มราคากับ Honda BR-V ซึ่งเป็นรถเก๋งอเนกประสงค์ขนาดเล็กนะคะ คุณแม่มาบอกทั้งตัวที่เป็น ห้า ที่นั่งกับ เจ็ด ที่นั่งนะคะ ไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะว่ารายละเอียดมีอะไรยังไงบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ รถมือสองเชื่อแม่กลับมาบอกความคุ้มค่าคุ้มราคากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่าคุ้มค่าแน่นอนกับ Honda รถครอบครัวอเนกประสงค์ขนาดเล็กนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณแม่ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามรถมือสองที่ได้ทั้งทั้งคุ้มราคาได้ทั้งคุ้มเรื่องคุณภาพด้วยนะคะอ่ะวันนี้เราไม่เสียเวลาแล้วนะคะ จะมาบอกกันเลยค่ะว่า Honda BR-V เนี่ยมันมีวันนี้บอกเอามาให้ดู สอง รุ่นนะคะ แบบที่เป็น ห้า ที่นั่งกับแบบที่เป็น เจ็ด ที่นั่งนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ด้วยราคาน่าซื้อมากๆนะคะ บอกได้เลยคันนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า วี นะคะ เป็น ห้า ที่นั่งได้สีเทาดำนะคะ มาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโล ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท บอกได้เลยนะคะ ตอนป้ายแดงออกมาน่าจะ แตะเลขแปดได้เหมือนกันนะคะ น่าจะแตะเลขแปดได้เหมือนกันนะคะ ถือว่าณตอนนี้ราคา ลดลงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะคะ มาดูว่าภาพรวมคร่าวๆเขาเป็นยังไงบ้าง ถ้าใครนะคะ สนใจรถครอบครัวประมาณนี้เล็กๆไม่ได้ไม่ใหญ่มากนะคะ ขึ้นลงสะดวก คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ด้วยช่วงคือจริงๆแล้วอ่ะมันก็ คุณแม่รู้สึกว่าช่วงมันจะยาวกว่าตัว Honda Jazz พอสมควรนะคะ แล้วก็ความสูงความอะไรก็ก็จะสูงขึ้นมาหน่อย ทัศนวิสัยในการขับก็จะดีมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันก่อนว่า รถตัว BR-V ห้า ที่นั่งตัวนี้อะไรยังไงบ้างค่ะ เออคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้สีเทาดำสวยมากตัว หนึ่งจุดห้า วี ได้เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ความประหยัดน้ำมันมีแน่นอนนะคะอ่ะ อันดับแรกเนี่ยถ้าเป็นรถประเภทนี้คุณแม่ขอเปิดท้ายให้ดูเลย ดูสิคะ นี่มันเป็นเป็นห้าที่นั่งนะคะ เห็นไหมคะ มีตัว ถาดท้ายให้เพื่อที่กันความชื้นไม่ให้มีมีเหม็นกลิ่นอับติดพรมติดอะไรพวกนี้นะคะ คือเขาทำออกมาได้แบบโอ้โหมันกว้างจริงๆนะคะ คือเก็บของเก็บอะไรคือถ้าเราสมมติว่าขายของออนไลน์ที่จะไปขนของขนอะไรอ่ะคุณแม่ว่าตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ตอบโจทย์มากๆเลยเลยด้วยราคาที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คือผ่อนอยู่แค่ประมาณสัก หกพัน เอ่อประมาณสัก หกพัน นิดๆอะไรประมาณนี้ หกพัน กว่าประมาณนี้นะคะก็เงินเดือนสักประมาณสัก หมื่นสาม หมื่นสี่ หมื่นห้า อะไรเงี้ยก็ซื้อคันนี้ได้แล้วนะคะ ถือว่าผ่อนสบายๆไม่ได้แรงมากด้วยแล้วได้รถประมาณอย่างนี้ด้วยนะคะค่ะเพราะว่าตอนป้ายแดงออกมาคือมันมันราคาแรงจริงๆแต่พอมาเป็นมือสองเนี่ยก็ก็ถือว่าลดลงมาเยอะมากๆนะคะคันนี้ ได้ท้ายเดิมนะคะท้ายเดิมนะคะท้ายเดิมเดี๋ยวคุณแม่ขอดูนิดนึงน็อตเนิร์ดเป็นยังไงอ่ะน็อตตรงนี้ก็ไม่ได้โดนขยับออกไปทำฝากระโปรงนะคะ นะคะทางซ้ายข้างขวาโอเคได้ได้เหมือนกันหมดนะคะสีเสมอกันไม่มีการเอ่อเอาไปทำสีทำอะไรทั้งสิ้นนะคะค่ะ เดี๋ยวนะขอคุณแม่ดูรอบคันช่วยนิดนึงนะคะ ท้ายพวกนี้เห็นไหมคะไม่โดนไม่โดนอะไรนะคะเนี่ยเห็นไหมคะปกติเขาจะขันถ้ามันไอ้พวกเนี้ยจะลอยมีไอ้พวกนี้จะเบี้ยวหน่อยแต่ว่านี่มันก็เดิมหมดเนี่ยน็อตพวกนี้ก็เดิมได้เดิมหมดทุกอันเลยทุกจุดเลยนะคะถือว่าถือว่าท้ายสวย ด้วยขนาดรถเนี่ยคุณแม่รู้สึกว่า มัน มันได้ทั้งเอาเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นรถ เขาคุณแม่พูดว่ารถอเนกประสงค์ดีกว่าคือมันใช้งานได้ได้แบบครบครบถ้วนจริงๆนะคะคือใส่กระเป๋าใบใหญ่เออเนี่ยได้กว้างจริงเอ้ยคุณแม่และอย่างคุณแม่ไม่เคยเอาไปขับพอมาดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเป็นรถที่น่าใช้จริงๆนะคะคันนี้ค่ะสีนี้คุณแม่ชอบมากด้วยนะคะคือตระกูล Honda เนี่ยบอกได้เลยว่าสีเทาดำเขาเนี่ยเป็นสีที่ มันไม่ได้หามาไม่ไม่ได้หาง่ายๆหาค่อนข้างยากนะคะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ให้ไปดูภายในกันเป็นไง อ่าเป็นรถห้าที่นั่งนะคะ ภายในนั่งสบายนะคะมีที่วางแก้วน้ำที่คุณแม่ต้องเป็นที่สำคัญของเป็นที่แบบที่คุณแม่มองอันดับต้นๆเลยนะคะว่าเวลามานั่งปุ๊บอ่ะโอเควางแก้วน้ำอยู่ประมาณนี้นะคะมีที่เสียบ ยู เอส บี เรียบร้อยนะคะตรงนี้ตัว power อยู่ตรงนี้อ่ะ ตัวนี้เป็นยังไงตัวนี้เป็นกุญแจแบบนี้ใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวคุณแม่ลองสตาร์ทให้ดูกัน อ่ะเห็นไหมคะมาอยู่แสนสี่หมื่นกว่าโลนะคะปีสองพันสิบหกเนี่ยเดี๋ยวคุณแม่ให้ดูราคาก็ได้ปกติมาที่ร้านเราเราก็จะมีสลากประมาณนี้นะคะ ก็มาอยู่แสนสี่หมื่นกว่าโลปีสองพันสิบหกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สบายใจที่เราก็คือซื้อรถนะคะได้รับประกันเครื่องเกียร์นะคะสองปีหรือหนึ่งเอ่อสอง หนึ่งปีสองหมื่นโลอะไรถึงก่อนนะคะแล้วก็รับประกันศูนย์ด้วยนะคะค่ะหนึ่งปีสองหมื่นโลนะคะซื้อที่เพชรยนต์นะคะสบายใจตรงจุดนี้ได้นะคะ ค่ะก็เป็นตัว หนึ่งจุดห้า วี นะคะ โอเคก็ถือว่า ถือว่าคุ้มนะเดี๋ยวคุณแม่ขอดูข้างหน้านิดนึงด้วยความที่จริงๆอยากไปลองนั่งข้างหลังดูอะเพราะว่า เพราะว่ารถรุ่นนี้ไม่เคยได้ลองนั่งไม่เคยได้ลองขับเลยด้วยซ้ำไปนะคะแต่ว่าพอมาเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยถูกชะตาเลยอะคือมัน มันน่ารักไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินเกินไปก็กำลังดีถึงมันโดยจะดูเหมือนไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าพอไปดูเปิดฝาท้ายมาโอ้โหข้างหลังมันเก็บของได้เยอะมากนะคะแล้วก็แอร์เย็นทุกสิ่งอย่างโอเคไม่มีไม่มีอะไรติเลยค่ะไม่มีอะไรติค่ะตัวเขาเลยนะตอนนี้นะคะเดี๋ยวคุณแม่จะลองไปนั่งข้างหลังดูว่าถ้าไปเป็นครอบครัวมันจะนั่งสบายมากน้อยแค่ไหน โอเค อืมคุณแม่นั่งโอ้โหนะคะถือว่าได้ความได้ความกว้างขวางนะคะได้ความกว้างขวางเดี๋ยวคุณแม่ปรับที่นั่งกันเห็นไหมคะโอ้โหเนี่ยด้วยความที่พอมันเป็นตรงนี้มันโล่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณแม่ดูดิว่าจริงๆแล้วมันปรับมันปรับนอนได้มากน้อยแค่ไหน โอเคมันก็ปรับได้ประมาณเท่านี้นะคะนั่งสามคนได้สบายๆนะคะได้เป็นเบาะหนังดูแลรักษาง่ายนะคะ ก็เฮดรูมเขาค่อนข้าง เขาเรียกว่า เขาทำเหมือนสูงขึ้นมาเลยอะตรงนี้มันเป็นเสามันแล้วก็เขาก็ทำบุ๋มขึ้นอีกมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยช่วงช่องว่างระหว่างศีรษะเรากับกับเพดานนะคะมันมันมันสูงมันโปร่งทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเรานั่งเนี่ยเรา เราโปร่งโล่งสบายอ่ะบางทีอะไรก็ตามที่มันพอเพดานต่ำหน่อยแล้วก็เอ่อเหมือนกับเนี่ยคุณแม่ปิดประตูกันเนี่ย เนี่ยเหมือนกับไอ้ตรงเนี้ยมันสูงกว่าปกติหน่อยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราจะเมารถน่ะแต่อันเนี้ยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเรานั่งอ่ะระยะไกลๆเนี่ยความสบายมีไม่น่าจะเมารถแน่ๆนั่งไกลๆได้สบายแน่นอนนะคะก็จริงๆเหมาะเหมาะมากๆกับกับครอบครัวที่มีกันประมาณสัก อ่าสี่คนห้าคนอะไรเงี้ยไปไหนสบายแน่นอนนะคะ ตอบโจทย์นะคะคันนี้คุ้มแน่นอนนะคะด้วยราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทนะคะแล้วก็มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะหนึ่งปี สองหมื่น โลนะคะค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง บางทีลูกค้าซื้อรถนะคะบางเราก็ อยากให้ได้รถดีๆไปใช้นะคะด้วยความที่ เอ่อ ด้วยความที่บางทีเราซื้อตัวเราเองอะค่ะ นึกถึงลูกค้าก่อนเป็นอันดับแรกเลยในการซื้อรถเพราะว่ารถราคาที่คุณแม่เคยย้ำแล้วย้ำอีกรถราคาคันนึงมันหลายแสนบาทนะคะต้องต้องดูกันดีๆนิดนึงนะคะ ไปอยู่กับเราหลายไม่หลายแสนบาทไม่พอไปอยู่กับเราหลายปีด้วยนะคะถ้าเราดูไม่ดีเนี่ยโอ้โหมันติดตัวเราไปหลายปีเลยนะคะนี่ก็พยายามจะช่วยดูให้เยอะที่สุดแบบเรื่องอุบัติเหตุชนหนักอะไรพวกนี้เราเราไม่ซื้อแน่ๆนะคะส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นรอยขีดข่วนธรรมดาก็เราก็เอามาแล้วก็มาทำให้มันดูสวยงามมากขึ้นนะคะเห็นไหมคะโครเมียมนี่ไม่มีรอยสะเก็ดหินไม่มีอะไรเลยสวยงามอยู่นะคะแล้วก็ตาไฟก็เดิมๆนะคะไม่ได้ไม่ได้มีชนเบียดอะไรมาก็ได้ตาไฟเดิมๆของเขานะคะ อ่ะคุณแม่มาดูก่อน หน้าก็ไม่เคยโดนจิกมานะคะรอยทุกอย่างก็กลมมนหมดนะคะไม่โดนจิกหน้าอะไรมาคือถือว่าได้เดิมมากๆน็อตไม่ขยับคิดดูดินี่รถปีสองพันสิบหกนะคะ น็อตไม่เคยขยับแล้วด้วยไมล์แสนสี่หมื่นกว่าโลนะคะเดี๋ยวรถคันนี้ก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดแปด ปีใช่ไหมคะเจ็ดก็ตกปีหนึ่งสองหมื่นกว่าโลถือว่าเป็นรถที่ไม่ได้ใช้งานหนักนะคะเป็นรถที่ใช้งาน งานน้อยเลยแหละก็ว่าได้นะคะเห็นไหมคะบางทีเนี่ยรถที่โดนมาไอ้พวกเนี้ยมันจะสีมันจะสว่างกว่าปกติเลยสีมันจะเงาขึ้นมาเลยแต่อันนี้ก็คือ เนี่ยเขาเรียกว่าแก้มซ้ายแก้มขวาก็คือการดูองค์ประกอบของรถนะคะดูหน้าดูแก้มซ้ายดูแก้มอันนี้ซ้ายหรือขวา ซ้ายอ่ะดูแก้มขวานะคะก็ถ้ามันได้เดิมก็เห็นไหมคะเนี่ยแม้กระทั่งเม็ดพวกนี้เขาก็แต้มมานะคะไม่ได้โดนขยับไม่อะไรมาเลยเนี่ยซ้ายขวาสีเสมอกันหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้นะคะหน้าสวยหลังสวยนะคะภายในก็เนี้ยบนะคะคุ้มไหมคุ้มแน่นอนด้วยราคา ด้วยราคาประมาณนี้ ป้ายแดงคุณแม่ไม่มั่นใจนะอาจจะประมาณสักเจ็ดแสนกว่าประมาณเนี้ยค่ะ นะคะแล้วก็ราคานี้ พอๆกับซื้อ วืออส มือสองเลยนะคะแต่ ความอเนกประสงค์ในการใช้งานมีมากกว่านะคะอ่ะต่อไปก็เป็นตัวที่เป็นเจ็ดที่นั่งนะคะใครอยากจะ เอ่อไปไหนไปกันเอาครอบครัวไปด้วยให้ครบทุกคนคันนี้ก็ตอบโจทย์เพราะว่าได้เป็นเจ็ดที่นั่งเบาะเบาะสามแถวนะคะค่ะราคาก็ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะปี สองพันสิบเก้า นะคะ เอ่อป้ายแดงเขาออกมาเนี่ยอยู่ประมาณ แปดแสนสองหมื่น นะคะถามว่าคุ้มไหมนะตอนนี้ คือคุ้มมากๆด้วยไมล์เขาใช้อยู่แค่ หกหมื่นห้าพัน กว่าโลเองนะคะเชื่อได้เลยว่ารถคันนี้น่าจะเป็นรถที่สภาพน่าจะสมบูรณ์ที่สุดภายในตลาดแล้วนะคะค่ะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันก่อนว่า เอ่อคันโน้นเป็นห้าเป็นห้าที่นั่งอ่ะเจ็ดที่นั่งดูดิมันเหมือนกันไหมเออเหมือนเหมือนจะคล้ายๆกันไหมเหมือนเหมือน อ๋อเหมือนเหมือนกันแม็กก็เหมือนกันนะคะพวกแม็กพวกอะไรยังไงมีมือจับโครเมียมให้นะคะ ก็ก็แต่งเอ่อแต่งเขาเรียกว่าตัดโครเมียมมาให้นิดหน่อย มาดูท้ายกัน เนี่ยพอมันเป็นเบาะสะมันก็ จริงๆอ่ะมันก็คล้ายๆกันสองคันนั้นสองคันนี้นะคะแต่คันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเขาเอ่อบิ้วตัวเบาะขึ้นมาอีกแถวหนึ่งเป็นเพื่อที่ให้นั่งได้เจ็ดที่นั่งนะคะ เอ่อเห็นไหมคะที่วางแก้วเนี่ยเห็นไหมเขาทำบิ้วมาแม้กระทั่งแถวที่สามนะคะ โอ้ถามว่านั่งได้ไหมคุณแม่ว่าคนที่สูงไม่เกินไม่เกินร้อยหกสิบห้า ร้อยหกสิบแล้วกันนะร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบห้าก็นั่งได้สบายๆนะคะแต่ระยะต่างจังหวัดอาจจะเมื่อยนิดหน่อยแต่ถามว่านั่งได้ไหมไปชลบุรีไปอะไรยังไงก็ก็น่าจะนั่งได้เพราะว่าระยะการนั่งเนี่ยคุณแม่ว่าสัก สักสองสามชั่วโมงน่าจะพอได้อยู่นะคะก็ สวยงามนะคะคือใครอยากจะเก็บของก็พับเบาะเก็บได้ไปตามปกตินะคะมีเบาะมีพับอะไรเก็บได้ตรงไหนก็ไม่รู้เพราะบอกไว้ก่อนว่าคุณแม่ไม่ค่อยได้ดูไม่ค่อยได้มารีวิวรถรุ่นนี้เท่าไหร่นะคะแต่ถามว่าพอมาดูแล้วก็รู้สึก Amazing ในการออกแบบเขาเหมือนกันว่าเขาออกแบบได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ครบถ้วนต่อการใช้งานคือสมกับคำว่ารถรถอเนกประสงค์อะนะคะคือดีมากๆนะคะได้สีขาวด้วยไม่ได้ไม่ได้หาง่ายนะคะสีขาวเดี๋ยวคุณแม่จะไปดูภายในนะคะว่าการตกแต่งภายในเขา เขาแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนระหว่าง เอ่อห้าที่นั่งกับเจ็ดที่นั่งนะคะ อันนี้เขาจะได้กุญแจเป็นแบบนี้เนาะ เมื่อเมื่อกี้เป็นกุญแจแบบเขาเรียกว่าบิดกุญแจบิดแต่อันนี้เป็นแบบ keyless นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเบาะโอ้โหเบาะเขาทำได้ เออได้ดีนะ บอกเลยอันนี้โทรศัพท์คุณแม่ก็คือบอกเลยว่าเขาเบาะเขาทำออกมาได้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 ดีได้ เออมีไอเดียมีดีไซน์นะคะเพราะว่าเห็นไหมคะเขาจะทำเบาะดำแล้วตัดด้วยตัดด้วยสีแดงแดงเข้มนะคะแม้กระทั่งเอ่อ อะไรนะคะฝาตรงเนี้ยไอ้ตรงด้านข้างเขาประมาณด้านข้างอะค่ะเขาก็จะตัดด้วยแดงเพื่อที่ให้มันดูมีอะไรมากขึ้นนะคะและอีกอย่างที่คุณแม่ชอบอีกอย่างนึงก็คือความเป็นมินิมอลของเขาอะ ของ Honda เนี่ยเขาทำได้ดีมากๆอะเห็นไหมเขาจะตัดอะไรของเขาเนี่ยมันเป็นลายอะไรของเขาก็ไม่รู้เนี่ย คือคือให้มันดูสวยงามมากขึ้นอะให้มันดูรู้สึกว่ามันไม่เรียบจนเกินไปมันดูมีอะไรหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเห็นไหมคะหน้าจงหน้าจอเขาก็มีให้นะคะคือคันนี้เหมือนกับออปชั่นก็จะ ก็จะดูมากกว่าอันนู้นหน่อยเพราะว่าอย่างน้อยๆได้เป็นตัว เอ่อ push start นะคะโอเคเนี่ยคุณแม่คุณแม่นั่งตากแอร์แป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะไปกันต่อนะคะเมื่อกี้ดูหลังแล้วเนาะดูหลังได้เดิมแล้วนะเดี๋ยวจะไปดูด้านหน้าต่อ อืม เอ่อบอกไว้ก่อนนะคะว่าระบบแอร์เขาของ Honda ไม่ต้องห่วงแล้วก็ระบบการซ่อมบำรุงเขาก็ไม่ได้ยากนะคะเพราะว่า ศูนย์คือเหมือนกับว่า Honda Toyota มันอยู่คู่คนไทยมานานมากๆแล้วเรื่องการซ่อมบำรุงเรื่องการดูแลรักษามันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะอะไรพวกนี้ค่ะอะไรก็แล้วแต่ที่เขาบอกว่ากำหนดว่าปีไหนควรจะต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยเราก็เราก็เปลี่ยนตามระยะเขาก็ใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันดีกว่าว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไงบ้าง ด้วยความที่ รถเขามีความสวยอะค่ะ รถมีความสวยมีความสมบูรณ์แบบของเขาอยู่แล้วนะคุณแม่ก็ก็จะลงรายละเอียดไม่เยอะมากแต่อยากจะให้แค่รู้สึกว่าเฮ้ยซื้อแล้วมันคุ้มไหมด้วยด้วยสภาพประมาณนี้นะคะด้วยเรามี เรามีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยอีกอีก สองหมื่น โลภายในหนึ่งปีเนี่ยบริการฉุกเฉินอีกหนึ่งปีด้วยนะคะคือเรามีบริบริการตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่บอกได้เลยค่ะว่า คุ้มแน่ๆนะคะก็เลยไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องเรื่องสภาพรถเยอะมากด้วยความที่คุณแม่ก็มั่นใจนะคะว่าเพชรยนต์ในการเลือกรถเข้ามาขายที่ร้านเนี่ยก็เราก็ไม่ เราก็ค่อน คือลงรายละเอียดแล้วลงรายละเอียดอีกนะคะเช็คแล้วเช็คอีกเหมือนกันว่า รถเนี่ยมันได้เดิมมาไหมโน่นนี่นั่นนะคะก็ ก็คิดเผื่อลูกค้าไว้ทุกอย่างเหมือนกันนะคะก็ก่อนออกเราก็เช็คของเหลวก่อนออกนะคะก็คือเราก็ ดูแลความสะอาดรถให้เรียบร้อยนะคะทำสปารถขัดสีอบโอโซนไม่ให้มันมีกลิ่นภายในรถนะคะแล้วก็เช็คของเหลวระบบไฟฟ้าทุกอย่างให้อยู่แล้วนะคะโอ้โหเห็นไหมคะ นี่รถปี สองพันสิบเก้า นะคะไม่ หกหมื่น กว่าโลราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเป็นตัว เอส วี นะคะ หนึ่งจุดห้า เอส วี นะคะค่ะ ดู อืมเห็นไหมคะด้านล่างบางทีเนี่ยเขาไปเสยไอ้พวกอะไรนะเขาเรียกพวกลูกคลื่นลูกระนาดหรือไปเสยพวกขอบอะไรนะขอบไอ ขอบ ฟุตบาทหรืออะไรเงี้ยมันก็จะบี้เบี้ยวอะไรเงี้ยแต่นี่คือเดิมหมดเลยนะคะไม่มีไม่มีไม่มีเสยอะไรมาเลยนะคะรอยเม็ด คิว ซี ทุกอย่างอยู่หมดไอ้พวกอย่างเงี้ยค่ะบางทีถอดไปทำทีก็จะบี้ไปหมดแต่อันนี้ก็คือคือเดิมหมดนะคะก็ถือว่า แก้มซ้ายแก้มขวาเสมอกันหมดนะคะ คือดูรวมๆถือว่า โอ้โหถือว่าดูโอเคอ่ะดูสวยเลยแหละคันนี้นะคะ คือไม่รู้จะพูดไม่รู้จะติอะไรเหมือนกัน <laughs> เพราะว่า เนี่ยสองคันที่เอามาวางวันนี้ก็เลยจะเน้นเรื่องความที่ว่าเอ้ยด้วยราคาที่มันไม่ได้แรงมากนะคะถ้าเทียบถ้าเทียบกับเอ่ออย่างเงี้ยคันนี้สี่แสนหกหมื่นเก้าพันคันนู้นสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบางทีเนี่ย เราลองไปเทียบกับรถที่ เอ่อสมมุตินะคะพวก วืออส หรือว่า Yaris หรือว่า อัลติส อะไรเงี้ยความน่าใช้ของเขาถ้าใครชอบรถที่เป็นแบบประมาณอย่างเงี้ยรถอเนกประสงค์อะถ้าซื้อมือสองประมาณอย่างเงี้ยค่ะคุ้มค่าแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่บอกแล้วบอกอีกว่าซื้อรถมือสองทั้งทีเชื่อแม่นะคะก็วันนี้นะคะคุณแม่ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เอ่อบอกอีกทีนะคะว่าบริษัทเพชรยนต์นะคะอยู่ที่กรุงเทพนะคะถนนเสรีไทยใครมาไม่ถูกสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้นะคะเดี๋ยวคุณแม่ปักหมุดให้นะคะหรือว่าใครอยากจะให้รีวิวคลิปไหนอะไรยังไงก็แจ้งคุณแม่มานะคะว่าอยากให้รีวิวรถประเภทนี้ประเภทนี้อยากให้รีวิวรถถูกหน่อยหรือว่าอยากรถครอบครัวคือจริงๆเพชรยนต์มีรถประมาณสี่ร้อยกว่าคันมีรถทุก section segment แน่นอนนะคะเก๋งเล็กเก๋งใหญ่กระบะ แคบเตี้ยแคบเตี้ยแคบแคบสูง สี่ประตูเตี้ยสี่ประตูสูงคือมีครบแล้วก็เก๋งก็มีตั้งแต่อีโคคาร์ยันรถพรีเมียมเลยก็คือมี Accord Camry คือมีทุกอย่างจริงขอให้บอกมานะคะว่าอยากอยากดูรถอะไรยังไงเดี๋ยวคุณแม่เอามาให้ดูนะคะก็วันนี้คุณแม่ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ